muangpla ฟิล์มไทยแลนด์ เสนอ ตกปลาทะเลตราด พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตา ก่อกำเนิดชีวิต ให้ทำความดี ให้ทำหน้าที่ ของแต่ละคน และไตบางหมานกับเรือมุสลิมนาวา รับหน้าที่พาผู้คน ออกตกปลาณท้องทะเลจังหวัดตราด แลเห็นเรือเล็ก ใช้คันเบ็ดลากเหยื่อเพื่อตกปลาสากที่ปากแม่น้ำ
ไม่ได้ไม่ได้เขาซื้อ
เมื่อคลื่นลม เริ่มเข้าประทะหัวเรือ ในช่วงห้าโมงเย็นอย่างต่อเนื่องตอน วันที่คลื่นลมแรง แลเห็นเรือหาปลาจอดทิ้งสมอต่อกัน ในช่วงใกล้ค่ำ คลื่นลม ก็ยังไม่ซาลง เรือจอดหลบลมหลังเกาะเปิดไฟเพื่อไดหมึก หมึกถูกช้อนเก็บไว้ เป็นเหยื่อตกปลา ในตอนเช้า ไตเลือกปลาหลังเขียวไว้ลอยสายเห็นปลาหมึกยักษ์ ที่ไตแยกออกมาทำอาหาร รุ่งเช้าสายฝนก็โปรยปลายลงมา เมื่อคลื่นลมซาลง ไตมานำเรือมุสลิมนาวาเข้าหมาย หาปลามาทำอาหารและพักทานอาหารเช้า ลุงหนองจอกได้ปลาสากน้อยขึ้นมาในเช้านี้ส่วนไตต่อ ได้ ปลาข้างปาน ขนาดกำลังกิน
เอามาพี่เดี๋ยวให้สิบแล้ว
มีปูเสฉวน หนีบเหยื่อติดขึ้นมา ได้ปลา เล็กๆไว้พอสมควร ไตบางมานก็ได้ปลาสากน้อยขึ้นมาติดตามด้วย ปลาเก๋า ตัวน้อย และเรือมุสลิมนาวาก็แล่นพาพวกเราเข้าหมายเรามองดูสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเป็นเกาะ ล้อมรอบด้วยทะเล มีต้นไม้เขียวปกคลุม เป็นที่อาศัยของนกและสรรพสิ่งอื่นๆโขดหินใต้น้ำเป็นที่อาศัยของปลาน้อยใหญ่มนุษย์ จงพิเคราะห์ดู และจงขอบคุณพระผู้สร้างในสิ่งเหล่านี้เพื่อให้มนุษย์ได้แสวงหาซึ่งปัจจัยยังชีพเรือมุสลิมนาวาจอดทอดสมอที่ข้างเกาะเล็กๆในความลึก สิบถึงสิบสอง เมตรไต่บางมานเกี่ยวเหยื่อปลาหลังเขียวปล่อยสายสองวาแล้วผูกทุ่นโฟม ขณะที่สายลอยไปตามน้ำไหล สายก็ถูกกระชากลงทุ่นโฟมขาดสอง ไต่บางมานรีบเก็บสาย ปรับเบรก ปลากระโดดขึ้นผิวน้ำ
เอาสิครับอัดปลาครับ ครับมาอัดเลยครับ
บางครับบาง บาง
ครับผม
ลิกกี้ ขอเข้าควบคุมคันเบ็ด
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งสับครับเอาตัวไหน เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงรูปในน้ำก่อนครับ มาพี่เดียว
ปรากฏตัว เป็นปลาสละขนาดใหญ่ ลุงหนองจอกขอชื่นชม ไปบางมานเตรียมผูกโฟมเกี่ยวลูกปลาลงอีกหนึ่งสาย ในไม่ช้าสายก็ถูกกระชากออกไปอีก
เหมือนเมื่อกี้แบบบาง เป็นเรื่องที่ ฮะ เป็นเรื่องที่ที่ก็ ไม่เป็นไรมาเลยที่
ลุงหนองจอก ขอควบคุมดูบ้าง
เอาเลยครับเอาเลย อ่ะป๋าเดี๋ยวมาก น่าจะเป็นอิน
นะ
เพราะสละน่าจะ
สี่
ซี
เห็นแล้วสี่
ซี
โอ้โห
เมื่อปลาปรากฏตัวให้เห็น เป็นปลาอินทรี ตัวแรก ที่เคยสัมผัส
สงสัยมัน สายเล็กสายเล็ก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้ยตัวแรกในชีวิตนะเนี่ยบาง โอ้โหแม่นน่าดูเลยเฮ้ย ตักทีเดียว ตัวแรกในชีวิตตัวแรกในชีวิตเลยอัลลอฮ์
เมื่อไรอะบาง
ปลาหมึกเป็น เกี่ยวส่งเหยื่อลงหน้าดิน ทันใดนั้นเองปลายคันเบ็ดงุ้มลง และสายก็ถูกกระชากอย่างต่อเนื่อง
หน้าดินปลาหมึกเป็น
กลางน้ำ โอ้ยบางสายผมด้วย บัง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 
ปล่อยปล่อยเบรกบ้างก็ได้ครับ มาที่ครับมาที่บังกล้องครับ
ตอนนี้มีสายอะไรมันลอยอยู่ โอ้ยไปนู่นละ
อินทรีแน่เลยอ่ะเนี่ย
ตักให้เลยอินซีด้วย มาทำเลยนี่ มานี่ละไปละดีละดีละดี
เอา อินทรี
ก็ลอกต้องล้างนะ ลอกมันก็ได้ วึดวึดมันไม่ลื่น
ตัวใหญ่อะ
ลอกมันไม่ ลอกไม่ลื่น ไม่ได้ใช้งานมาเป็น อ้าวขึ้นแล้ว อ้าวตัวขาวนี่เอง
เป็นปลากุเลาตัวโตขึ้นมา
เฮ้ยกุเลา โอ้โหเราดินเลย โอ้
เรา
โห
สามสาม
สารพัดโลเลยสารพัดไอ้นั่นเลย
จับปลาแล้วครับ
จับได้ไหมหรือไม่ได้
เมื่อสายถูกกระชากออก ลูกชายไตบังมานเข้าควบคุม เป็นปลากุเลา ตัวโตเช่นเดียวกัน และปิดท้ายด้วยปลาหน้าตาแปลกประหลาด ไตบังมานนำปลาใส่ถุงเพื่อความสะดวกในการเดินทาง ขอสุโกต ขอบคุณในความเมตตาของพระผู้สร้างสรรพสิ่ง ให้มาพบเจอกับไตบังมาน เรือมุสลิมนาวาที่ทำหน้าที่ อย่างดี พานักตกปลาได้พบกับความสมหวัง ขอความสันติสุข จงมีแด่เราและทุกท่าน สวัสดีครับ